หนูเคยเลื่อนเฟซไปเจอคลิปวิดีโอที่หมอดูท่านหนึ่งพูดเอาไว้ว่า อย่าสวดบทพระมหาจักรพรรดิเพราะเป็นคาถาเรียกวิญญาณ อย่าสวดสัพเพปรับภพภูมิเพราะจิตเราไม่มีกำลังที่จะส่งวิญญาณปรับภพภูมิ วิญญาณก็จะมาตามเราจริงหรือไม่เจ้าคะ
จริง สวดเมื่อไหร่วิญญาณมันมาบุญมานั้นล่ะ
ครับ
แต่วิญญาณจะตามเรามันคงไม่ตามหรอก เพราะเราไม่มีบุญให้เขา
อ๋อ
ไม่มีเงินให้เขาเขาจะตามเหรอ
ไม่ตาม
โอ้ยัง
อยู่ทำไม
ตาก็ไม่ตาม
คะ
ยกเว้นเจ้ากรรมนายเวรนั่นเอง
อ๋อ
ยกเว้นเขาเราเคยไปฆ่าเคยด่านั่นมันตามแน่นอนอ่ะ
ตามเลยเหรอครับ
มันตามไปเช็คบิลไง
โอ้
อ้าวก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันนะ ใช่เขาพูดถูกส่วนแล้ววิญญาณมาแน่นอนเลย
โอ้
วิญญาณแถวนั้นน่ะโดยเฉพาะวิญญาณที่มีทุกข์น่ะ เพราะทุกข์เอาอะไรมา
เอา
จักรพรรดิ
ครับ
บารมีหลวงปู่มาที่จิตเรามันสว่างไหม
สว่างครับ
แล้วก็พระอีกแล้วก็บุญเราที่ทำในอดีตอีกล่ะ
ครับ
มันมีทุกข์อยู่ถามว่ามันจะตามเราไหม
ตาม
มันน้อมมาเอาบุญ
ครับ
แต่จะให้มันตามมันคงไม่ตามเพราะวิญญาณ บางวิญญาณมันไปไหนไกลไม่ได้
อ๋อ
เข้าใจไหมอย่างจาตุมเนี่ยลูกเทวดาอากาศภูมิดาแถวเนี้ย
ครับ
เต็มที่นะ6 กิโล
6 กิโล
ใช่
โอ้
เครือข่ายเขาไง
ครับใกล้
3 กิโลกับ3เป็น6ไง
ๆอ๋อ
เขาไปก่อน เกินนั้นก็ไม่ได้
อ๋อแค่6 กิโล
มัน ต้องเข้าใจเรื่องโลกของวิญญาณ
ครับ
เนี่ยจาตุมเนี่ย ถ้าเป็นดาวดึงส์นะโอเคเข้ามาโลกมันได้ทุกที่แต่เขาขึ้นข้างบนไม่ได้อีกแหละ
อ๋อ ครับ
เพราะข้างบนมันละเอียดกว่า
อ๋อ
แต่ถ้าเราอยู่พรหมล่ะ พรหมโลกเป็นชั้นที่ละเอียดมันก็ไปได้ทุกพรหม
ครับ
ยกเว้นข้างล่างอีก
อ๋อ
ข้างล่างก็ไม่ให้ไป มันเป็นแดนที่ปิด ถ้าไปก็คือ ไม่ได้เลยมีองค์เดียวที่ไป ได้สมัยก่อนนะคือพระมาลัยไง
พระมาลัย
ได้ยินนะ พระมาลัยโปรด นรกอะ
ครับ
พอท่านลงไปนรกก็ต้องหยุดทรมานไง
โอ้
อ้าวก็ถูกแล้ว วิญญาณที่มีทุกข์ข้างล่างอ่ะเขาทรมานอยู่เนี่ย ถามว่าเขาจะปล่อยไหม เขาไม่ปล่อยยังไม่หมดเขาไม่ปล่อย แต่ถ้าเราอยู่สวรรค์หรือพรหมเนี่ย เราอยากลงมาเกิดเราก็ลงมาได้
ครับ
เพราะมันเป็นดินแดนที่เขาเสวยบุญเสวยความสุข
อืม
เอามนุษย์นี่มนุษย์ตรงกลางเนี่ยมีทุกภูมิอยู่ในมนุษย์เนี่ย
ทุกภูมิหมายถึงจิตตัวเราใช่ไหมครับ
ใช่ จิตเป็นพระ <laughs> แต่กลายเป็นคน
ครับ
จิตเป็นเปรตกลายเป็นคนอะไรประมาณนี้
อ๋อ
เวลาตายตู้ก็ไปตามนั่นแหละ ตามที่ตู้สะสมนั่นแหละ
จิตเป็นเปรตคืออาการเป็นแบบไหนครับ
อ้าวก็เปรตมันเป็นยังไงอ่ะกินทุกอย่างอ่ะไม่เลือก
อ๋อ
กิน พวกกินหินกินทรายกินอิฐกินอะไรสารพัดกินดินกินอะไรไปหมดนะ
หมายถึงความอยากนี้ครับ
ใช่
อ๋อ
เวลา <laughs> บ้านใกล้เรือนเคียงก็ปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆปลูกไอ้ต้นไผ่แทงไปเรื่อยๆไง
อ๋อ
ตายแล้วก็เป็นเปรตไง
คืออยากได้ของคนอื่นไปเรื่อย
ใช่ คือความโลภ
ๆครับ
ความไม่พอไม่รู้
อ๋อ
ถ้ารู้เขาจะทำเลยเขาไม่ทำหรอก ทีนี้เรามาฝึกให้รู้
ครับ
เราก็จะได้บางอย่างเราก็ยังไม่ต้องทำไง เพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันไม่ใช่น่ากลัว และโลกนี้ไม่ใช่ของใครชาตินี้ไม่มีก็มาบวชนะก็หมดเรื่อง มีมั่งไม่มีมั่ง
แต่บางคนยังทิ้งงานทิ้งธุรกิจไม่ได้หลวงตามันต้องควบคู่กันไปหลวงตาแนะนำยังไงครับ
หลวงตาก็เคยทำงาน หลวงตาก็เคยทำงานนะ
ครับ
ทำงานมา ตั้ง13 ปีนะทุก
ครับ
ตอนไปฝึกกับหลวงปู่นะมาคิดถึงงานนะคิดถึงชีวิต คิดถึงอนาคตหลวงพ่อท่านบอกเองอย่าไปคิดใกล้ๆหรือชาติเดียวอย่าไปคิด คิดไกลๆแล้วเองตายจะไปไหน ถ้าเองทำชาตินี้เนี่ย เรียนพุทธศาสตร์ในชาตินี้นะ มันไม่ใช่จะเรียน จบเลยท่านบอก โอ้ ยาวไกลท่านบอก
โอ้
อ้าว
ชาตินี้ก็ไม่จบอะครับ
โอ้โหมันจบได้ยังไงทุ
โอ้
สมมติทุปรารถนาเป็นพระเจ้าเนี่ยเอ้า ทุจะเรียนจบชาติเดียวไหม
ไม่จบครับ
โน่นน่ะ อย่างไม่น้อยก็โน่นน่ะ23 4 5 6 10อสงไขยโน่นน่ะ
โอ้
เอ้าก็ถูกแล้ว
อสงไขยหนึ่งมันนานแค่ไหนครับหลวงตา
อสงไขยหนึ่งประมาณดินน้ำไฟลมถล่มโลกครั้งหนึ่งนะประมาณนี้นะ โดยประมาณ
โอ้ ดินน้ำไฟลมถล่มโลก
ไม่ใช่กลับนะ ไม่ใช่กลับนะอันนี้อสงไขยนะ
ครับโอ้
อย่าไปคำนวณเลย
นึกไม่ออกเลยครับ
เดี๋ยว หัวสมองจะเบลอ เอาชาตินี้ก่อนดีกว่า ทำยังไงให้อารมณ์สบาย
ครับ
จะได้อายุยืนไง อารมณ์สบายในอายุยืนนะ สบายยังไม่พอยังมีสายใยกับพระอีกสายใยกับบทสวด มีแผ่เมตตาโอ้มีบุญ โอ้นำบุญในโลกเนี่ยมาไว้กับเรา ได้ตลอดเวลา นำมาเสร็จยังไม่พอละแจกด้วย มองเห็นที่ก็แจกไปเลยได้ยินก็แจก
อ๋อ
เราเป็นคนแจก ผมว่าเป็นโยงไง
ครับอ๋อ
อ้าวถูกแล้วถ้าเข้าใจหลวงพ่อมันโยเนี่ย ไม่มีอด
อ๋อ
คือไม่มีต้องอดอ่ะ พอคิดไม่ออกก็อดแล้ว สวดมนต์คิดอะไรไม่ออกก็อดแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ท่านบอกให้เองหัดคิดมั่ง หัดฉลาดมั่ง
โอ้
ท่านว่า ไม่ใช่ฉลาดเหมือนเดิมเพิ่มความฉลาดเข้าไปเรื่อยๆนะมาสวดมนต์น่ะ ไม่ใช่ ฉลาดแล้วเนี่ย มัน เอามีอะไรถาม
แล้วไงทุกคนแล้วอย่างนี้ทุกคนจะเพิ่มความฉลาดยังไงครับ
สวดมนต์ดิ
สวดมนต์ไปเรื่อย
ในพุทธมนต์มันมีขึ้นทุกอย่างไง กลัวท่านจะ เอากลัวหลวงปู่จะบารมีท่านเต็มน่ะ
ๆครับ
ท่านใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ ท่านทิ้งไว้ในโลก อยู่ที่รูปท่านไง ใช่ไหม เพียงแต่เรานึกถึงท่านนะ
ครับ
เราคิดอะไรออกตามกำลังที่เรามีนั่นแหละ
ครับ
ไม่ใช่เราคิดถึงท่านแล้วเราจะได้เหมือนท่านนะไม่ใช่ ตามกรรมที่เราจะต้องไปนั่นแหละ
อ๋อครับ
เราก็จะคิดออก